สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับทอมแคทเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคทตกปลาส่องปลานะครับทริปวันหยุดนะครับทริปของการพักผ่อนของเรานะครับ วันนี้เปิดคลิปมาด้วยแกงไข่มดแดงนะครับ ใส่เขาเรียกว่าอะไรยอดผักหวานนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูของลาบปลาแซลมอนนะครับท่านผู้ชมนะไปไหนมาไหนนะครับ ก็หนีไม่พ้นส้มตำนะครับ แต่เมนูนี้นะครับ มันจะได้ทานปีละครั้งนะครับ เมนูตามฤดูกาลนะครับ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน หรือว่าแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนั่นเองนะครับ นี่ครับ ภาษาบ้านเฮาก็คือว่าแกงอ่าผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับใส่น้ำปลาร้านะครับ แต่อันนี้นะครับเมนูที่เราสั่งมาวันนี้นะครับ เขาจะมีวุ้นเส้นใส่มาด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างนะ อันนี้ทอมก็ไม่เคยกิน อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ใส่วุ้นเส้นให้นะ น้องพามาเลี้ยงข้าวนะครับ ก็ได้มีโอกาส คลิปนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมหาญาติที่สัตหีบนะครับ น้องก็เลยพามาทานข้าวกันนะ อันนี้เราก็ปล่อยคนแก่ไว้ที่บ้านแล้วเราก็ออกมาทานกันข้างนอกนะครับ เพราะว่าคนแก่ไม่สะดวกที่จะออกมาทานกันนะครับ อันนี้เราก็วัยรุ่นหน่อยแล้วก็ออกมาหาบรรยากาศนะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างทำงาน มันก็ไม่มีกับข้าวที่บ้านนะ แต่คนแก่ที่บ้านเราทานอะไรได้ก็ได้ง่ายๆ แต่อย่างเรานานๆเจอกันทีนะครับ อันนี้เป็นน้องนะครับ ก็วันนี้น้องเป็นเจ้ามือนะครับ มาเลี้ยงข้าวเราเองนะฮะ เราก็สั่งมาหลายเมนูเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะไฮไลท์ของเราวันนี้เราเน้นเลยครับ เรามากินแกงไข่มดแดงนะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะ แล้วก็จะมีเราสั่งอีกเมนูหนึ่งมาก็จะเป็นก้อยก้อยไข่มดแดงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ชมคุณนิดชิมไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เป็นไงครับ แซ่บครับ ขออภัยที่ต้องปิดเสียงนะครับ เสียงเสียงคลิปที่เราถ่ายอยู่ในร้านนะครับ มันติดเสียงเพลงมา มันจำเป็นต้องต้องปิดเสียงนะครับ เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ นี้เราขายของทะเล ไปไหนเราก็ไม่พ้น เราก็ไม่พ้นทะเลเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลากระพงยำตะไคร้นะครับท่านผู้ชมนะ เมนูสำหรับร้านนี้น้องบอกว่ามีราคาไม่ไม่แพงไม่แรงมากนะครับ ราคาก็ถูกนะครับ เป็นร้านประจำที่น้องเขามาทานกันบ่อยนะ เราเป็นเจ้าถิ่นนะ เขาพาไปไหนเราก็ต้องไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้นะครับ อิ่มจังตังอยู่ครบนะครับ อิ่มจังตังอยู่ครบแน่นอนนะครับ เราต้องให้เจ้าถิ่นพาเราไปเซอร์เวย์ไปทานข้าวกันนะครับ มื้อนี้ก็อิ่มอร่อยกันครับ ก็ให้คุณนิดชิมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับทอมก็เป็นตากล้องเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ว่างไปออกคลิปตกปลานะครับ เพราะว่าด้วยภารกิจของทอมช่วงนี้ภารกิจเยอะซะเหลือเกินนะครับ ยังเวลาจะพักผ่อนยังไม่มีนะครับ อันนี้มาเนี่ยหยุดมาสองวันแทบไม่ได้พักผ่อนเลย ก็ไม่ได้พักผ่อนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่กับการเดินทางนะ เวลาพักผ่อนของเราก็นี่แหละครับ ไม่กี่ชั่วโมงนะ เพราะว่าอันนี้ทอมมาส่งยายนะครับ มาส่งยายที่สัตหีบนะครับ มาพักผ่อนสมองนั่นเองนะครับ ให้ยายมาพักร้อนนะ เด็กๆนักเรียนเขาปิดเทอมกัน เราก็เลยให้ยายมาปิดเทอมด้วยเช่นกันนะครับ พักสมองจากเด็กๆนะ แต่ก็จะได้ผ่อนคลายบ้างนะครับ นี้เนาะ ระหว่างนี้เราก็รออยู่นะครับ รอ ก้อยไข่มดแดงมาเสิร์ฟนะครับ เราก็ทานอย่างอื่นไปก่อน ระหว่างที่ก้อยไข่มดแดงยังไม่มาเนี่ย เอ่อ เราทานแกงไข่มดแดงจนจะหมดอยู่แล้วนะครับ ก้อยไข่มดแดงมาแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับทอมเองนะครับ ในส่วนที่การชิมของทอม ทอมก็ว่าตัวนี้เขาจะทำในส่วนของรสชาติกลางๆนะครับ ท่านผู้ชม ถามว่าอร่อยไหม มันอร่อย แต่มันก็จะเป็นรสชาติกลางๆสำหรับคนไทย คนภาคกลางที่เขาทานกันเนาะ บางคนเขาไม่ได้ชอบทานรสแบบเหมือนทางบ้านเราเนาะ มันก็จะยังไม่ถึงขั้นแบบว่ารสชาติของอีสานจ๋าเลยนะ แต่ถามว่ามันอร่อยไหม ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ อาหารหลายๆเมนูที่เราสั่งมาวันนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แพงมากนะครับ ในส่วนของที่อยู่ในโซนของสัตหีบนะ เป็นโซนของท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ เพราะว่าอันนี้ญาติคุณนิดเนี่ยจะอยู่ที่สัตหีบกันนะครับ ซึ่งมาทำธุรกิจด้านทางอยู่ที่ทางสัตหีบนะครับ แล้วก็จะมีทำธุรกิจห้องเช่าด้วยนะครับ ค้าขายด้วยนะครับ หมดแล้วนะ แต่ก้อยไข่มดแดงก็ยังเหลืออยู่ เพราะว่ามัน มันเป็นเหมือนยังไงมัน มัน มันไม่ทันไม่ เขาเรียกว่ามันยังไม่ถูกปากของเรา แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ถืออยู่ในเกณฑ์ที่อร่อยเลยล่ะครับ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ